อะไรกาเลเย้านีไหน้อมวปแมวมแะบคายมากเลยนะจยแม่คุยกันเอะ uh, ไรนะเสียงโค้ดังเจ้าเจ้าเรูอวหาตลาดสาระหรือตลาดก็ไม่รู้อีี I'm so sorry ซซ่หน้าไงงอกั <c oughs> อเลือดมาเยอะมากแล้วมึงเป็นไรโสดอยากกินหมูดิบ <c oughs> มันยาออน Long lắc tôi mày phong mày chạy không mày bad boy bad